ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กองทัพไทยซัดหมัดเด็ดเปิดความจริงผ่านทูตทหารโลกตอกหน้าฮุนเซนและฮุนมาเนตชูมาตรการตัดไฟบ่อนปอยเปตแหล่งทำเงินเขมรซวยจากกรณีล่าสุดค่ะฮุนเซนได้มีการออกมาแฉเรื่องของการถอยทหารเพื่อรักษาหน้าของตนเองและฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาผู้เป็นลูกชายโดยได้มีการโพสต์ค่ะผ่านทาง Facebook ว่าผู้บัญชาการทหารของกัมพูชาและไทยเห็นชอบร่วมกันปรับกำลังพลในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายซึ่งการกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งจำเป็นและก็มีการย้ำว่าการปรับกำลังทหารไม่ใช่การถอนทหารออกจากดินแดนของตนเองแต่ยังคงอยู่ภายในดินแดนของตนเองการปรับกำลังทหารเหมือนการนอนบนเตียงศีรษะจนถึงปลายเท้าของเรายังอยู่บนที่นอนแค่ตอนนี้เรายกหัวศีรษะขึ้นเพื่อปรับท่านอนเท่านั้นไม่ต่างอะไรกับดินแดนของเราซึ่งยังคงเป็นดินแดนของเราแต่ไม่ว่าฮุนเซนค่ะจะมีการดิ้นบิดเบือนอย่างไรล่าสุดกองทัพไทยค่ะก็ได้มีการขยับเอาความจริงเรื่องข้อพิพาทนี้ไปสู่สายตาชาวโลกแล้วโดยเมื่อวานนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2568 วาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการออกมาโพสต์ว่ากรมข่าวทหารทัพไทยเชิญผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศในไทยรับทราบข้อเท็จจริงเหตุปะทะทหารไทยและกัมพูชาที่ชายแดนใช้การทูตทางทหารสร้างความเชื่อมั่นดำรงไว้ซึ่งความร่วมมือกับมิตรประเทศกรมข่าวทหารได้มีการชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาให้ผู้ช่วยทูตทหารนานาชาติได้รับทราบข้อมูลอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับแถลงการณ์ของหน่วยงานด้านความมั่นคงเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาซึ่งก็สอดคล้องค่ะกับที่ทางด้านของพลตรีวินไทยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการเปิดเผยว่าภายหลังการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพกรมข่าวทหารได้มีการชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาให้กับผู้ช่วยทูตทหารนานาชาติได้รับทราบข้อมูลอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ของหน่วยงานด้านความมั่นคงเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชารวมถึงแนวทางและมาตรการด้านความมั่นคงในการบริหารจัดการความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดนที่ออกโดยกองทัพบกและกองกำลังป้องกันชายแดนที่รับผิดชอบรวม 6 ฉบับและเอกสารแปลคำสั่งด้านความมั่นคงอีก 5 ฉบับรวม 11 ฉบับให้กับสำนักงานผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศกรุงเทพและผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำกรุงเทพซึ่งมีถิ่นพำนักณต่างประเทศรวม 42 ประเทศรวมถึงสำนักงานผู้ช่วยทูตทหารไทยและต่างประเทศ 26 สำนักงาน เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจด้านการทูตทางทหาร ในการชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อันเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจร่วมกันในระดับสากล พร้อมทั้งคงไว้ซึ่งความร่วมมือด้านความมั่นคง และความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศอย่างมั่นคงและยั่งยืน พร้อมกับมีการแนบแถลงการณ์ค่ะของกองทัพไทยเรื่องของการสนับสนุนกองทัพบกและก็กองทัพเรือในการป้องกันอธิปไตยและปกป้องประชาชนชาวไทยต่อกรณีสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาโดยศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านสอปชด.ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเอกสารสำคัญที่กองทัพไทยค่ะได้มีการส่งมอบให้กับทูตทางทหาร 42 ประเทศ รวมถึงสำนักงานผู้ช่วยทูตทหารไทยและต่างประเทศ 26 สำนักงาน โดยเนื้อหาใจความสำคัญที่ระบุสื่อให้กับทูตทางทหารได้ทราบก็คือ ปัจจุบันมีกำลังติดอาวุธของฝ่ายกัมพูชาได้วางกำลังลุกล้ำอธิปไตยของไทยทั้งนี้รัฐบาลกระทรวงกลาโหมและกองทัพบกได้ใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุดในการคลี่คลายความตึงเครียดตามแนวชายแดนโดยใช้กลไกทวิภาคีที่มีการตกลงกันไว้กับกัมพูชาแต่ไม่ได้รับการตอบสนองในเชิงบวกจากฝ่ายกัมพูชาทั้งยังปรากฏว่ากัมพูชาได้มีการเพิ่มเติมกำลังพลอาวุธและยุทโธปกรณ์เข้ามาประชิดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาและมีการดัดแปลงที่มั่นทางทหารซึ่งอาจมีความเสี่ยงทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ซึ่งอาจส่งผลกระทบแก่พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนกองทัพบกและกองทัพเรือภายใต้มติสภาความมั่นคงแห่งชาติและตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมจึงได้กำหนดมาตรการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทเพื่อป้องกันอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนพร้อมกันนี้ในแถลงการของกองทัพบกค่ะยังมีการขยี้ซ้ำเขมรอีกด้วยว่าปรากฏข่าวสารว่ามีบุคคลและกลุ่มบุคคลยังคงมีการกระทำผิดด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาซึ่งเป็นการบ่อนทำลายสภาพเศรษฐกิจและสังคมทั้งภายในประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลกดังนั้นเพื่อให้การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสอปชด.จึงมีมาตรการดังนี้ 1. แจ้งให้ฝ่ายกัมพูชาเร่งรัดปราบปรามผู้ก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ในทุกพื้นที่ทันทีจับกุมและบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำความผิดรวมถึงผู้สนับสนุนทั้งหมด 2. จะได้ยกระดับมาตรการป้องกันและปราบปรามอาทิเช่นการตัดกระแสไฟฟ้าการระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่จะส่งเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นบ่อนการพนันและสแกมเมอร์การควบคุมสินค้าและยุทโธปกรณ์ที่อาจจะนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและอาชญากรรมข้ามชาติอื่นๆโดยจะได้นำเสนอมาตรการดังกล่าวต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติต่อไป ทั้งนี้สอปชด.จะอำนวยการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดข้างต้นให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและเพื่อรักษาผลประโยชน์แห่งชาติโดยไม่ให้กระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนบริเวณชายแดนพร้อมทั้งจะได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพิจารณาเพิ่มเติมมาตรการที่จำเป็นจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายต่อไปซึ่งถือว่านี่ค่ะเป็นการเดินหมากสำคัญของกองทัพไทยเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติหลังจากที่ฝ่ายการเมืองค่ะไม่จริงจังในเรื่องของการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาคมโลกทำให้ฝ่ายทหารค่ะต้องมีการออกมาชี้แจงต่อประชาคมโลกแทนรัฐบาลไทยหัวใจเขมรหรือไม่และความสำคัญของทูตทหารก็ไม่ธรรมดาค่ะโดยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารหรือว่าผู้ช่วยทูตฝ่ายป้องกันประเทศบางครั้งค่ะก็อาจจะมีการเรียกว่านักการทูตทหารก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบกิจการทางทหารในคณะผู้แทนทางการทูตโดยทั่วไปคือสถานทูตโดยปกติแล้วพวกเขาก็จะเป็นสมาชิกระดับสูงของกองกำลังติดอาวุธที่ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่โดยได้รับสถานะทางการทูตเต็มรูปแบบและเอกสิทธิ์คุ้มครองโดยทั่วไปแล้วค่ะผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของหน่วยงานป้องกันประเทศของประเทศโดยมีความรับผิดชอบในทุกด้านของความสัมพันธ์ทางทหารและการป้องกันประเทศแบบทวิภาคีบทบาทหลักของผู้ช่วยทูตทหารค่ะก็ได้แก่การให้คำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่ทางการทูตเกี่ยวกับประเด็นด้านความปลอดภัยและการรวบรวมข่าวกรองเกี่ยวกับกองกำลังติดอาวุธของประเทศเจ้าบ้านนอกจากนี้ผู้ช่วยทูตก็ยังอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลประเด็นด้านความปลอดภัยอื่นๆเช่นการย้ายถิ่นฐานหรือการบังคับใช้กฎหมายหน้าที่คุณสมบัติอีกทั้งค่ะยังมีส่วนสำคัญเกี่ยวข้องกับการรวบรวมข่าวกรองที่น่าเชื่อถืออีกด้วย
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ